สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสะบาโต ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันที่พระเจ้าทรงสร้าง เพื่อให้เราทั้งหลายชื่นชมยินดีและเบิกบานในพระองค์อาเมน สวัสดีวันต้นเดือนทุกๆคนด้วยนะ ก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบหก วันต้นเดือน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเดือนมกราคมที่ผ่านไป พระเจ้าทรงอวยพรเราเมตตาเราและอยู่ด้วยกับเรา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นำพาเราเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ก็มอบเดือนนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าให้เดือนนี้เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยการถวายเกียรติพระเจ้า ความชื่นชมยินดี สันติสุขคุ้มครองหัวใจของพวกเรา อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด อาเมน พระเจ้าพระบิดาเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เราขอสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์บูชาพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำพาเรา ในทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงอวยพรจัดเตรียมจัดหาให้กับเรา ขอบคุณสำหรับเดือนมกราคมที่ผ่านไป โดยพระคุณพระเมตตาพระพรของพระองค์ การปกป้องคุ้มครองการอวยพรการทรงดูแลของพระองค์ เราได้รับพระพรอย่างมากมายล้นเหลือ ขอบคุณพระองค์สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอบคุณที่พระองค์ทรงเริ่มต้นการดีพระองค์ก็จะทรงทำให้สำเร็จ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเราและทุกคนในครอบครัวเรา เรามอบถวายวิญญาณจิตใจร่างกายของเราและทุกคนในครอบครัวเราไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดนำเรา ในทุกความคิดการกระทำและคำพูดให้ถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของพวกเราในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นในชีวิตของพวกเราและทุกคนในครอบครัวของเรา อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณด้วยใจซึ้งที่สุด ขอบคุณ องค์วิสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ขอบคุณ เพราะพระองค์ประทาน พระเยซู พระบุตร เดี๋ยวนี้ให้ผู้อ่อนแอกล่าวคำเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกล่าวคำมั่งมี เพราะพระเยซู ได้ทำสิ่งนี้ เพื่อเรา ขอบคุณ เดี๋ยวนี้ให้ผู้อ่อนแอกล่าวคำเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกล่าวคำมั่งมี เพราะพระเยซูได้ทำสิ่งนี้ เพื่อเราขอบคุณ เราขอบคุณ <coughs> ฮาเลลูยา <coughs> สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด ที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนหรือตายที่บนไม้กางเขนเพื่อรับความผิดบาปและข้อกรรมเวรกรรมทั้งหมดแทนเรา และพระองค์ได้เป็นขึ้นจากความตาย ขอบคุณพระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเราทุกๆคน บัดนี้ด้วยความเชื่อเราได้มาอยู่ในอาณาจักรพระเจ้า เราอยู่ในการปกป้องคุ้มครองดูแลของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงอวยพรเราปกป้องคุ้มครองเราและทุกคนในครอบครัวของเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราอวยพรเราเมตตาเราจัดเตรียมจัดหาให้กับเรา พระองค์เป็นผู้ให้สติปัญญาและกำลังกับเราที่ได้ทรัพย์มา พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศ ในพระองค์เราไม่ขาดสิ่งดีใดๆ ในพระองค์เรามีชัยชนะอย่างเหลือล้น เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้า สวัสดีทักทายพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เราก็มาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะอ่านถ้อยคำพระเจ้าด้วยกันนะคะ อ่านพระคัมภีร์แบ่งปันถ้อยคำพระเจ้า ใช้เวลาร่วมกันผ่านทางช่องนี้ วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เราไม่โกหกก็เรียกว่าซื่อสัตย์ ไม่ ไม่ใช่เท่านั้น แต่มันยังมีความหมายมากกว่านั้น มันหมายถึงการดำเนินชีวิตในประจำวันของเราด้วย ในทุกพื้นที่ในชีวิตของเรา การซื่อสัตย์เนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องฝึกฝนเช่นกัน เพราะว่าหลายครั้งสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทำให้เรา บางครั้งการซื่อสัตย์อาจทำให้เราเสียประโยชน์ หรือถูกเอาเปรียบก็เป็นได้ ดังนั้น การที่เราจะเราจะตัดสินใจที่จะซื่อสัตย์ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย คือมันต้องใช้การตัดสินใจนะ แล้วก็จะต้องฝึกฝนด้วยเช่นกัน วันนี้เราจะมาดูข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องอ่านลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบ พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน เปิดพระคัมภีร์ไปที่หนังสือพระคัมภีร์ที่ชื่อว่าลูกาบทที่สิบหก เราจะอ่านข้อที่สิบนะ คนที่ไว้ใจได้ในสิ่งเล็กน้อยก็ไว้ใจได้ในสิ่งใหญ่ด้วย และคนที่ไม่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยก็ไม่สัตย์ซื่อในสิ่งใหญ่ด้วย <coughs> อันนี้เป็นคำจริงเนาะ การซื่อสัตย์เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไม่ว่าจะเรื่องการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อคนรอบข้าง ซื่อสัตย์กับคนในครอบครัว ซื่อสัตย์กับหน้าที่การงาน ซื่อสัตย์กับอาชีพของเรา ซื่อสัตย์กับตำแหน่งของเรานะ กฎกติกาต่างๆ ทุกอย่างเนี่ย มันก็จะต้องฝึกฝนนะคะ แล้วก็เรื่องทุกอย่างเริ่มมาจากเรื่องเล็กๆ มันจะเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ บางครั้งคนเราเริ่มทำสิ่งที่เล็กๆ ทำผิดเล็กๆ แล้วก็คิดว่าไม่เป็นไร แล้วมันก็ไม่เป็นไร มันก็เลยทำให้ทำผิดมากขึ้นมากขึ้น จนเป็นเรื่องใหญ่ๆ และก็มีปัญหาใหญ่ๆตามมาสักวันหนึ่ง ดังนั้นก็วันนี้ขอหนุนจิตชูใจพี่น้องที่จะคิดถึง คิดถึงก่อนที่เราจะทำอะไรนะ ตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ย ให้เราคิดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ความซื่อสัตย์เนี่ย บางครั้งมันก็ดูเหมือนเป็นคนโง่ บางครั้งก็ถูกเหมือนแบบถูกเอาเปรียบ บางครั้งก็เสียผลประโยชน์หรือขาดผลประโยชน์ แต่พระเจ้ามองเห็น พระเจ้าจะเป็นผู้อวยพรคนที่สัตย์ซื่อ พระเจ้าจะเลื่อนตำแหน่งให้กับเรา พระเจ้าจะเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับเราเมื่อเราซื่อสัตย์ พระเจ้าเป็นผู้ให้รางวัลกับเรา มนุษย์เนี่ย คือมนุษย์ในเวลาที่เราดีกันทุกอย่างก็ดี เวลาที่เราอาจมีความเข้าใจผิดกันหรือไม่หรือหรือมีความเอ่อเห็นไม่ตรงกันเนี่ย ทั้งๆที่เคยดีกันมาก่อนและมีผลประโยชน์ร่วมกันมาก่อน ก็สามารถที่จะพูดถึงกันไม่ดีได้ ก็สามารถที่จะไม่ช่วยเหลือกันก็ได้ แต่กับพระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้น บางครั้งเราซื่อสัตย์กับมนุษย์ เราก็ไม่ได้รับการซื่อสัตย์ตอบก็มีใช่ไหมคะ หลายครั้งก็เป็นแบบนั้นก็ได้ หรือไม่ใครไม่เคยเจอก็มี ใครเคยเจอก็มี แต่สำหรับพระเจ้าแล้วไม่เหมือนอย่างมนุษย์ค่ะพี่น้อง ความซื่อสัตย์นะคะ ที่เราดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ พระเจ้าทรงเห็น พระเจ้าจะเป็นผู้อวยพร เป็นผู้เปิดประตู เป็นผู้ให้กับเรา เป็นผู้ปกป้องและคุ้มครองเรา เอเมน นะ พระเจ้าจะดูแลเรา แน่นอนว่าการซื่อสัตย์ก็คือ ทั้งในที่คนเห็นและคนไม่เห็น เพราะที่สำคัญที่สุดถึงแม้ว่ามนุษย์ไม่เห็นในสิ่งที่เรากำลังจะทำว่ามันผิดหรือว่ามันซื่อสัตย์ แต่พระเจ้าทรงเห็น เอเมนเนาะ และเมื่อเราซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย พระเจ้าจะเพิ่มเติมให้ พระเจ้าจะอวยพรเราเพิ่มเติมให้เราก็คือผ่านทางมนุษย์นั่นแหละ แต่ว่าให้เรามองเห็นพระเจ้าและคิดถึงพระเจ้าก่อน และพระเจ้าจะเป็นผู้อวยพรเราให้พระพรกับเรา นำพระพรมาให้กับเรา นำโอกาสที่ดี นำประตูแห่งพระพรมาให้กับพวกเรา เอเมนเนาะ ก็ข้อนี้เป็น เป็นข้อที่น่าจะเขียนติดเอาไว้เลยนะคะ ตรงประตูก็ได้นะคะ มันเป็นข้อที่หนุนใจมากๆนะ คนที่ไว้ใจได้ในสิ่งเล็กน้อย ก็จะไว้ใจได้ในสิ่งใหญ่ด้วย อันนี้เป็นคำจริง การที่เราจะดูคนอื่นที่เราจะไปไว้ใจเขาได้ก็เช่นกัน ในฐานะที่อ่ะถ้าเราเป็นคนที่คนอื่นมองดูเรานะ ก็อย่างที่เราพูดไปแล้ว แต่หากว่าเรามองดูคนอื่นบ้างล่ะ ที่เราจะไว้ใจใครสักคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะคะ หรือคนที่ทำงานก็ตาม คนที่เราจะไว้ใจได้อะ เราก็จะต้องสังเกตเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจได้ในของเล็กน้อยหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ในของเล็กน้อย เขาเราก็จะไว้ใจเขาได้ในเรื่องใหญ่ๆด้วยเช่นกัน เอเมนเนาะ คนที่ไม่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อย ก็จะไม่สัตย์ซื่อในของใหญ่ด้วย และทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากสิ่งเล็กๆนี่แหละ ก็เดือนนี้เดือนกุมภานะคะ วันนี้เป็นวันต้นเดือนพอดีเลย เป็นวันที่หนึ่งกุมภาก็หนุนจิตชูใจเนาะ ให้เดือนนี้เราเป็นเดือนที่สัตย์ซื่อเนาะ ทำสิ่งใดก็ให้นึกถึงความถูกต้องและความสัตย์ซื่อ <coughs> พระเจ้าทรงมองดูอยู่แล้วเราจะเห็นพระคุณ พระเมตตาพระพรอย่างมากมายมาจากพระเจ้า ที่จะเปิดโอกาสให้กับเราอวยพรเรานำพระพรมาให้กับชีวิตของพวกเรา เอเมนเนาะ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ด ก็พูดถึงว่ามนุษย์นั้นมองที่ภายนอกแต่พระเจ้าดูที่จิตใจ หลายครั้งคนที่พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอย่างหนึ่งก็มี และคำพูดเนี่ยเขารู้จักพูดเขาพูด เอ่อ เอาอกเอาใจผู้คนรู้จักพูดนะคะ เขาก็ได้รับความโปรดปรานเนาะ ได้รับความโปรดปราน เพราะว่าเขาพูดเป็น รู้จังหวะ รู้วิธีพูด อาจจะไม่ได้ทำแต่พูดดี แต่อาจจะไม่มีผลงาน อันนั้นก็จะทำให้คนที่พึงพอใจนะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ คนนี้แบบเป็นคนเก่ง คนฉลาดนะ ฟังดูดีไปหมด แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว มองที่จิตใจ หลายครั้งคนพูดดีแต่จิตใจไม่ดี พูดดีไปหมดแต่เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ก็มี แต่สำหรับพระเจ้ามองดูเราที่จิตใจว่าเราจิตใจบริสุทธิ์ซื่อสัตย์ไว้ใจได้เชื่อถือได้ และพระเจ้าจะเปิดประตูพระพรให้กับเรา เอเมนนะ พระเจ้าทรงมองไปที่จิตใจของเรา และทุกๆการตัดสินใจของเราพระเจ้า มองเห็นพระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง พระเจ้าจะเป็นผู้ ให้พระพร พระเมตตา พระคุณความสามารถให้กับเราทุกๆอย่าง เอเมนเนาะ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสามก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่ เป็นพระพรมากๆเราเปิดไปอ่านด้วยกันหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสาม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสาม ไม่มีการทดลองใดๆมาถึงท่านนอกจากการทดลองที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทั่วไป หมายความว่าปัญหาที่เราคิดว่ามันหนักหนาที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันก็เกิดขึ้นกับมนุษย์ทั่วไปด้วยเช่นกันไม่ใช่เราอย่างเดียว และพระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้เราถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้ และเมื่อเราถูกทดลองนั้น พระองค์จะทรงให้เรามีทางออก เพื่อเราจะยืนหยัดในการภายใต้ การทดลองได้ เอเมน พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะไม่ทรงให้เราถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้ และเมื่อ เราถูกทดลองนั้น พระองค์ก็ให้เราจะให้เรามีทางออก ดังนั้น วันนี้ ก็หนุนใจพี่น้องเท่านี้นะคะ ข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ วันต้นเดือนวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ แล้วก็ตลอดทั้งเดือนก็ให้เรายึดมั่นนะคะในความสัตย์ซื่อ ไปทำงานก็ซื่อสัตย์ต่อเวลาแข่งการทำงาน คำพูดก็ให้รักษาคำพูดที่พูดไป คิดก่อนที่จะพูด ซื่อสัตย์ในคำพูดของตัวเอง เมื่อพูดไปแล้วก็ต้องทำให้ได้ และไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม อย่าเพิ่งพูด ทำให้สำเร็จแล้วค่อยพูดก็ไม่ได้ช้าไป ให้เราซื่อสัตย์แม้ว่าในการซื่อสัตย์นั้นอาจจะดูเหมือน เสียผลประโยชน์ แต่พระเจ้าดูที่จิตใจที่เราตัดสินใจที่จะซื่อสัตย์หรือสัตย์ซื่อ พระองค์จะเป็นผู้ อวยพระพรให้กับเราทุกๆคนเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะ หน้าที่การงาน เอ่อ ข้อห้ามของบริษัท บริษัทห้ามทำนู่นทำนี่ อ๋อ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครเห็นทำได้ อุ๊ย เราฉลาด เราทำแบบนี้เราได้ประโยชน์ ทำให้เราได้นู่นได้นี่เพิ่มขึ้นมา อย่าทำ ซื่อสัตย์ดีกว่า เลือกที่จะซื่อสัตย์ เหมือนกัน อุ๊ย ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนหล่อ มีคนมาจีบเยอะ สามีที่บ้านไม่รู้หรอก ฉันเป็นคนสวย มีใครมาเปย์มาให้ของขวัญก็เอาเอาไป ก็คุยนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรหรอก เราก็แค่รับของขวัญ เราก็มีแต่ได้กับได้ สงสัยพระเจ้าอวยพรทางนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่พระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ของเรา คนในครอบครัวของเราใช่ไหม นั่นแหละ ก็อย่าทำ เพราะว่าทุกการกระทำอ่ะ มันมีผลลัพธ์อยู่แล้ว ให้เราคิดถึงผลลัพธ์ทุกอย่าง ทุกการกระทำมีผลลัพธ์ ดังนั้นเมื่อเราคิดถึงผลลัพธ์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจากการกระทำ ก็อย่าไปเริ่มทำ การซื่อสัตย์กับคนที่เรารัก การซื่อสัตย์เรื่องการเงิน การซื่อสัตย์กับเจ้าหนี้ การซื่อสัตย์ กับคนที่ทำงาน หน้าที่ตำแหน่งของตัวเอง การซื่อสัตย์กับลูกค้าของเราเอง การซื่อสัตย์กับ กับคำพูดของเราที่ได้พูดสัญญิงสัญญาไป เป็น สิ่งที่ พระเจ้าพอพระทัย หากว่าเราไม่อยากทำล่ะ เราไม่ซื่อสัตย์ล่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็คือ มันจะมีผลลัพธ์รออยู่ ดังนั้นถ้าเรามีปัญหาชีวิตเกิดขึ้น เรามีแฟนแล้วอ่ะแต่เราก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อแฟนของเรา แน่นอนว่ามันก็จะมีผลลัพธ์ที่ตามมา เราอาจจะไม่เหลือใครเลยก็ได้ ถูกไหม หรือถูกจับได้เราก็ถูกสูญเสียความไว้วางใจ เราไม่ซื่อสัตย์กับลูกเรา เราไม่ซื่อสัตย์กับคนในครอบครัวเรา เราไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้า ลูกค้าจับได้ว่าเราไม่ซื่อสัตย์ เขาก็ไม่เป็นลูกค้าของเรา เราไม่ซื่อสัตย์ต่อตำแหน่งหน้าที่การงาน ฝ่ายบุคคลจับได้ก็อาจจะถูกออกจากงานหรือถูกใบเตือน หรือถูกใดๆก็ตาม ถูกไหม เราไม่ซื่อสัตย์กับเพื่อน เขาจับได้เขาก็ด่าเอา เขาก็เลิกคบ ดังนั้นความซื่อสัตย์ถามว่าสำคัญไหม จริงๆพี่น้องว่าสำคัญไหมคะ มันสำคัญมากๆเลย แต่แน่นอนว่า มันไม่ได้ง่ายที่จะทำ และบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่าการทำแบบนี้มันซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ มันอาจจะไม่เป็นไรมั้ง พี่น้องเมื่อไหร่ที่เรามีความคิดว่าไม่เป็นไรมั้ง น่าจะได้นะ มันน่ะแปลว่าไม่ได้ นึกออกใช่ไหม อืม ถ้ามันเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เนี่ย ก็คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันแปลว่าไม่ควรทำ เราทุกคนล้วนรู้อยู่แก่ใจแหละว่าสิ่งที่เราทำมันจะ มันจะ มันดีหรือมันไม่ดี เรารู้สึกได้ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอยู่กับเรา พระวิญญาณของพระเจ้าคอยเตือนเรา แล้วก็คอยบอกเรา สิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วมันไม่มีสันติสุขอ่ะ มันต้องหลบหลบซ่อนๆ มันต้อง มันไม่โปร่งใสอ่ะเขาก็เรียกว่าไม่ซื่อสัตย์ เอเมนเนาะ ซื่อสัตย์นะกับหัวใจของตัวเอง ซื่อสัตย์กับคนที่เรารัก ซื่อสัตย์กับคนในครอบครัวเรา ซื่อสัตย์ต่อ อืม หน้าที่การงานของเรา ตำแหน่งของเรา ซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตัวเอง ฝึกค่ะ ซื่อสัตย์ เอเมนเนาะ ข้อพระคัมภีร์วันนี้นะคะ ที่สอนเราในเรื่องของซื่อสัตย์ก็คือลูกาสิบหกข้อที่สิบนะ ผู้ที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อย พระองค์ก็จะอวยพรให้เราดูแลของที่มากขึ้นนะ หนึ่งซามูเอลสิบหกข้อที่สิบเจ็ด พระเจ้าดูมนุษย์ เอ่อ พระเจ้าดูที่ใจ มนุษย์น่ะดูกันที่ภายนอก พูดเก่งดูท่าทางดี บุคลิกภาพดีดูดีไปหมด แต่อาจจะไม่ใช่คนซื่อสัตย์ แต่คนที่ซื่อสัตย์พระเจ้ามองเห็น เอเมนเนาะ และหากว่าเราอ่ะทั้งซื่อสัตย์ด้วย ทั้งเรามีบุคลิกที่ดีด้วย มันจะดีสักแค่ไหนหนอ เอเมนเนาะ ก็หนุนใจนะคะ หนึ่งโครินธ์อีกข้อนึงนะ วันนี้เราอ่านกันอยู่สามข้อนะคะ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสาม พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะไม่ทรงให้เราถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้ แต่เมื่อเราถูกทดลองนั้น พระองค์ก็จะให้เรามีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ พระองค์อยู่ด้วยกับเราเสมอ พระองค์จะไม่ละหรือทอดทิ้งเรา หนุนใจค่ะ ให้เราซื่อสัตย์ในทุกสถานการณ์ และเตรียมรับพระพรที่มาจากพระเจ้าได้เลย เอเมน วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ